ซี จี Agent จากสายงานต่างๆเข้ามาร่วมกับเรา ก็มาทำความเข้าใจกับแผนนำแผนไปสู่การปฏิบัติมีการติดตามมีการประเมินผลกัน อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ขับเคลื่อนในเรื่องของธรรมาภิบาลในองค์การ เป้าหมายสุดท้ายของเราครับ เป้าหมายสุดท้ายของเราก็คือทุกๆคนในองค์การ ตระหนักถึงเรื่องนี้และนำเรื่องของธรรมาภิบาลเนี่ยไปใช้ในชีวิตการทำงาน ทุกๆกิจกรรมของคนการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ไม่ว่าท่านจะทำเรื่องออกแบบการก่อสร้าง ท่านจะต้องตระหนักถึงเรื่องของธรรมาภิบาลเอาเข้าไปอยู่ใน ชีวิตการทำงานของท่านเหล่านั้นนะครับ เช่นเดียวกันครับ ในเรื่องของคุณธรรม ในเรื่องของ ความซื่อตรง วันนี้เราก็มีคณะ กรรมการจริยธรรมจรรยาบรรณ หลายๆท่านที่มาช่วยงาน ของในงานในวันนี้หรืองานที่ท่านมีการประชุมสมัชชาที่ผ่านมานะครับก็จะมีบุคคลเหล่านี้ครับ จะเข้ามาร่วมงานกับท่านเป็นเครือข่ายองค์กรภาคีของท่านนะครับ พวกบุคคลเหล่านี้ก็จะมาขับเคลื่อนในเรื่องจริยธรรม ในเรื่องของความซื่อสัตย์ซื่อตรงอย่างที่ท่านต้องการนะครับ แล้วก็มีการนำเอาแผน งานของท่านที่ถูกบรรจุไว้ในแผน พัฒนาแผนความซื่อตรง ของท่านเนี่ยนะครับก็เอาไปร้อยเรียงไปเชื่อมต่อกับภารกิจของกฟผ.ไปเชื่อมเชื่อมต่อกับแผนของกฟผ.วันนี้นะครับแผนแผนวิสาหกิจหรือเป็นแผนแม่บทแผนหลักใหญ่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ทุกหน่วยงานในการไฟฟ้าจะต้องยึดถือและนำเอาไปปฏิบัติ เราเรียกว่าแผนวิสาหกิจนะครับ ก็ถูกบรรจุในเรื่องของธรรมาภิบาลเอาไว้ นะครับท่านจะดูนะครับจะเห็นในรูปทางด้านขวาของ แล้วก็มีในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องจริยธรรมจรรยาบรรณเอาไว้ชัดเจนอันนี้เป็นแผนชัดเจนอันนี้ครับ ส่วนต่างๆเหล่านี้ก็นำไปสู่เรื่องแผนแม่บทธรรมาภิบาล แผนแผนแผนแม่บทในเรื่องจริยธรรมจรรยาบรรณนะครับ ผู้ว่าการสุทัศน์ครับผู้ว่าการการไฟฟ้าพูดทุกเวทีครับ บอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราจะพัฒนาองค์การ เราจะพัฒนาให้หน่วยงานเราเป็นหน่วยงานที่มีสมรรถนะสูงมีประสิทธิภาพตอบสนองภารกิจของเราได้ดีนั้น เรามีแต่คนเก่งไม่พอครับ คงคล้ายๆกับทางท่านนะครับทางกพที่คิดก็คือเราต้องมีทั้งคนดีและคนเก่ง วันนี้เราจึงพยายามขับเคลื่อนครับองค์กรจะดีได้คนในองค์กรมีความสำคัญครับ นอกจากจะเพิ่มพูนทักษะความรู้ประสบการณ์ครับแล้ววันนี้เราต้องมาดูในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ไม่ใช่ว่าตั้งแต่สมัยอดีตที่ผ่านมาเรามีเรื่องนี้แล้วเราก็เอาใส่ลิ้นชักไว้แต่วันนี้เราต้องมีการปลุกจิตและกระตุ้นกันอยู่เสมอเพื่อให้เข้าไปอยู่ในสายเลือดของคนของเราในกฟคนคนกฟผของเรานะครับ แรกเริ่มเดิมทีถามว่าเราคาดหวังประโยชน์อะไรไหมเนี่ยเราคงไม่คาดหวังประโยชน์โดยตรง แต่สิ่งที่เราพอเราเข้ามาทำแล้วเราเราคิดว่าเราได้ก็คือเราได้วิธีคิดแง่คิด เราได้แรงกระตุ้น เราได้พลังร่วม เราคิดว่าเราคงไม่คิดอยู่คนเดียว ก็มีคนอื่นอีกหลายคนที่ร่วมคิดกับเรา แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คงเป็นแรงใจให้กับพนักงานกฟผ.โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ได้ตระหนักแล้วก็เอาไปเป็นกำลังใจในการที่จะทำงานต่อไป ครับ
ขอบคุณครับ ฟังท่านอาจารย์แล้วเนี่ยผมนึกถึงหน่วยปฏิบัติแม้แต่ ตัวแทนของทางทางตำรวจนะ ทางตำรวจที่มาประชุมกับเราเป็นประจำนะเขายังบอกเลยว่าถ้าของตำรวจเนี่ยถ้ามองเข้าไปทั้งทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ยมันอาจจะมืดหน่อยนะแต่ว่าถ้าระดับโรงพักโรงพักหนึ่ง ทำให้มันเป็นต้นแบบทำให้มันเป็นคุณธรรมจริยธรรมเขาก็ทำได้เขาทำได้ถ้าเป็นยูนิตย่อยๆนะมันทำอยู่ในวิสัยไงฮะบางทีเรามองเนี่ยต้องย่อยลงไปให้ถึงหน่วยที่เป็นรูปธรรมอย่างนี้นะครับอันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเขาทำในลักษณะที่ เขามีหน่วยย่อยๆต่างๆเต็มประเทศเลย <laughs> คนต้องสองสองหมื่นสองพันคนนะครับก็ยังสามารถทำได้ ถัดไปผมจะมาทางลบบ้าง <laughs> ทางลบก่อนทางลบก่อนทางลบก่อนทางปปชเนี่ย <laughs> ทางปปชก็เป็นหน่วยงานอีกแบบหนึ่งที่อยู่ข้างๆกับกพนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ ฟังชื่อแล้วนี่ก็หนาวอ่ะนะฮะมันออกไปในทางลบหน่อยนะฮะแล้วทางคุณภาสจะ เล่าให้เราฟังว่าที่ผ่านมานี้กพเนี่ยทำทั้งลบทั้งบวกแบบไหนนะ <laughs> แล้วก็การที่เข้ามาร่วมกับทางเครือข่ายในเครือข่ายสมัชชาคุณธรรมเนี่ย ได้ประโยชน์อะไรแล้วก็อยากจะให้คาดหวังอะไรจากไอ้การมาร่วมเครือข่ายนี้
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ จริงๆแล้วก็ต้องขอไปทางท่านรองรักเกชานิดนึงนะฮะว่าไม่ต้องมาตรวจปปชนะฮะ เรามีประมวล จริยธรรมของเราสามสิบหกข้อสามสิบเจ็ดข้อนะฮะคงคงคงไม่ต้องมาซ้ำเพราะว่าถ้าโดนฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมปปชเรานี้โดนสองเท่าฮะ คนอื่นประหารชีวิตเดี๋ยวนี้ฉีดยาตายสามเข็มเราโดนหกเข็มนะฮะตอนนี้ <laughs> ครับ ครับก็ ต้องเรียนว่าในบทบาทปปชนั้นอย่างที่ท่านอาจารย์หมอพลเดชได้กรุณาพูดถึงว่า เรามีทั้งสองบทบาทนะครับทางบวกทางลบแต่ส่วนใหญ่คนจะเข้าใจทางลบเหมือนกันนะครับว่า เรามีแต่เรื่องของงานปราบปรามนะทุกวันนี้ก็ได้ยินแต่เรื่องนายอำเภอบ้างคอมพิวเตอร์